สวัสดีครับ เจอกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง งานนี้นะครับ เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลย ให้ลูกค้านะมาเจอกับเซลแม็กได้ที่บูธแคลิบอยนะครับ ของเราอยู่ที่ตูคังข้าวสอง เสาอยู่ที่หมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ เดินมาอยู่ใจกลางฮอเลยนะ วันนี้นะครับดีใจมากเลยเราเปิดตัวตัวใหม่ล่าสุดเลย ลูกค้าหลายท่านอาจจะแบบว่าได้เจอรีวิวเล็ก ๆ น้อยๆแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า CARRYBOY Motorhome Type B มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วมีความแตกต่างมากน้อยจาก Type A ตัวเก่าของเรายังไงบ้างนะครับผม ถ้าอยากรู้แล้วนะครับ ไปชมกันเลย
Okay, let's go.
ลูกค้าเห็นก็นี่ก็ต้องถามแล้วนี่คืออะไร อันนี้คือหน้าต่างบานใหญ่เพื่อเราจะได้take view สามร้อยหกสิบ องศาเลย มันดูแล้วกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยเรามีมุ้งลวดกันไว้ลูกค้าแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเออแมลงจะเข้ายุงจะเข้านะครับ แต่ถ้าเป็นตอนเช้านะครับ โอ้โห เปิดมารับลมเป็นไงครับ ยามเช้า หรือถ้าลูกค้าไปจอดตามที่แบบว่ามีหมอกหนาๆนะครับโอ้โหผมว่า feel นี้มันได้ใจจริง ๆ เลยนะครับผม เดี๋ยวไปชมด้านในกันดีกว่าครับว่ามีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน ไปกันเลย ประตูตัวนี้เนี่ยครับมีความพิเศษคือมันประตูไฟฟ้า เราสามารถกดรีโมทตัวรถยนต์เพื่อล็อกนะครับ ประตูนี้ก็ล็อกได้เลย นี่นะครับสไตล์เดียวกับรถยุโรปเลยนะครับ ประตูดูดไฟฟ้า โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ นี่แต่แครี่บอยเรานำเสนอเลยครับ ประตูดูดไฟฟ้านี่ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไปชมความว้าวภายในกันเลย
Okay, let's go.
เป็นไงครับ เก๊กพอไหมครับ นี่ นั่งชมวิว ถ้าผมมีกาแฟด้วยนะครับ โอ้โห ดูวิวสิครับ มันช่างสว่างจ้าเหลือเกิน โอ้โห แต่ละบูธนะครับมีแต่สิ่งสวยๆ งามๆเนี่ยนะครับ การที่เราได้สัมผัสนะครับ วิวธรรมชาตินะครับ ด้วยหน้าต่างที่เราสามารถ take view ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา โอ้โห มองเข้าไปกว้างขวางมากนะครับผมผมนึกภาพนะครับถ้าผมไปจอดอยู่บนเขายายเที่ยงนะครับ แล้วมองเข้าไปเจอทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะมีความสุขมากเลยนะครับและช่วงนี้นะครับน่าท่องเที่ยวอากาศหนาวพอดีเลย น่าไปเสพบรรยากาศกับธรรมชาตินะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับการปรับชุดโต๊ะเนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นนะครับลูกค้าจะสัมผัสได้เลยว่าโอ้ยไม่ต้องยกตรงนั้นมาตรงนี้แค่พับเบาะทุกอย่างก็จบเลยนับสาม สอง หนึ่งมา ดู
Okay, let's go.
ปั๊บเป็นไงครับเรียบร้อยรวดเร็วทันใจเอาซะเหงื่อแตกเลย <laughs> เป็นไงครับ พอหรือยัง พอหรือยังยังเก๊กไม่พออีกนะครับมา ความสุขของเราเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยได้นั่งเทควิวสบายๆโอ้บรรยากาศช่างดีเหลือเกินแล้วเมื่อเช้าก็หนาวซะด้วยดูสิวิวก็ดีถ้าลูกค้านะครับได้รถคันนี้ไปนะครับผมบอกว่าสามารถตอบโจทย์ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่พอนะครับเดี๋ยวมาดูโซนห้องน้ำดีกว่า โอ้โหอันนี้ว้าวแน่นอนเดี๋ยวเราไปขึ้นมาดูโซนห้องน้ำกันอีกทีดีกว่ามา แช่แดเหมือนเดิมครับนี่ห้องน้ำนะครับใหญ่โตกว้างขวางนะครับอย่าลืมนะครับต่อไปนี้เนี่ยคือเราสามารถอาบน้ำโดยที่แบบว่ายืนแบบสบายๆเลยนะครับที่สำคัญเลยเราแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเลยตัวนี้นะครับตัว Type B เนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะครับผมยืนเนี่ย อันนี้สุดผนังแล้วนะครับดูนะครับจะมีระยะนะครับ ผมบอกเลยได้ว่าอาบทีเดียวสองคนก็ได้นะครับเพื่อความประหยัดน้ำเท่านั้นนะครับนี่ยังไงตัวที่สองมาทางนี้ครับชักโครกของเรานี่เหมือนเดิมนั่งกันแบบสบายๆนะครับอย่าลืมนะครับเราสามารถปรับองศาชุดเก้าอี้ได้นะครับให้เราสามารถนั่งแบบสบายๆนะครับอยากนั่งไป ล้างหน้าแปรงฟันนี่ นะครับเราสามารถได้เลยหรือลูกค้านะครับจะแต่งตัวในนี้นะครับก็เตรียมมาเลยครับเครื่องประตินผิวต่างๆนี่เรามีตัวสายเบลรัดไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เสื้อผ้าอยู่ไหนนี่ครับ นี่เรามีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับสามารถแขวนผ้าได้เลยนี่เป็นไงแยกโซนออกมาเลยนะครับ เบ็ดเสร็จนี่คือหมายความว่าเราสามารถอยู่ในห้องน้ำของเราเนี่ยแต่งตัวจนเสร็จเลยเรียบร้อย เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอุปกรณ์เราเอามาเก็บด้านล่างในลิ้นชักด้านล่างได้เลยนะครับนี่เป็นไงสวยหรูดูแพงเหมือนเดิมนะครับนี่คือสไตล์ของ CARRYBOY นะครับผม และที่สำคัญสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆยังมีให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับเหมือนเดิมนะครับใหญ่ๆกว้างๆนะครับมีช่องฟรีซให้ด้วยเก็บน้ำแข็งได้เลยนี่ลูกค้าจะทานผักทานอะไรก็เก็บไว้ตรงนี้ได้เลยยามเย็นนะครับดื่มเก๊กฮวยมีฟองอะไรอย่างงี้ครับได้เลยนะแล้วกับแก้มล่ะนี่เรามีไมโครเวฟรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้ไม่มีจานรองไม่ต้องกลัวเวลาขับรถไปมีเสียงก้องแกงก้องแกงนี่ตัวใหม่ล่าสุดให้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Type A หรือ Type B ต่อมานี่สำคัญเลย ลูกค้าบอกว่าฉันอยากมีครัวเล็กๆเป็นของตัวเองจัดให้แล้วครับนี่ซิงค์น้ำพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยอย่างลูกค้านะอยากจิบกาแฟต้มน้ำปรึ๊บนะดริปกาแฟสบายสบายนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับว่ากลิ่นจะเยอะนี่ครับผมมีฮูดดูดควันให้เรียบร้อยรับรองได้เลยนะครับลูกค้าจะอยู่ในรถเนี่ยอย่างมีความสุขแน่นอนไปดูจุดอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างจ้าดาเหมือนเดิมครับหัวนอนของเรานะครับยังสามารถ take view ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยเรายังมีให้กับทุกคันนะครับนี่เป็นไงนะครับตัวนี้เหมือนเดิมครับกว้างตัวนี้เมตรเจ็ดลึกไปสองเมตรเนี่ยศีรษะผมยังไม่ถึงเลยใส่หมอนใส่อะไรได้นอนได้สองท่านสบายๆที่สำคัญเลยถ้าเป็นตัว Type B นะครับเราไม่มีทีวีให้แต่สิ่งที่เราให้เนี่ยเหนือกว่าทีวีก็คือนี่เลยครับจอกว้างๆใหญ่ๆขนาดนี้เลยไป นี่คืออะไรครับนี่คือจอโปรเจคเตอร์นะครับโหลูกค้านะครับช่วงนี้บอลพรีเมียร์ลีกบอลยูโรป้านะครับไม่ว่าถ้วยไหนก็แล้วแต่นะครับลูกค้าสามารถดูได้สบายๆเลยตัวนี้เรามีแถมตัว ถ้าเป็น Type B นะครับเรามีตัวโปรเจคเตอร์แถมให้มาด้วยเลยนะครับผมรับรองได้เลยครับว่าลูกค้าสามารถนะครับมีความสุขในรถคันนี้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวจากธรรมชาติหรือว่าเปิดโปรเจคเตอร์ดูสุนทรียภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะครับภาพยนตร์ซีรีส์นะครับ น้องๆมาดู Netflix ที่รถบ้านพี่ดีกว่านะจ๊ะเอ้ยนี่รับรองได้นะครับว่าลูกค้าจะมีความสุขกับรถบ้านคันนี้อย่างแน่นอนครับ ผม
Okay, let's go.
อย่าลืมนะครับมาเจอกันที่บูธ CARRYBOY นะครับตัวนี้ผมอยู่ที่ฮสองนะครับผมเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับอยู่ใจกลางเลยหรือถ้าลูกค้านะครับอยากสอบถามรายละเอียดนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 นะของบริษัทเรานะครับมี CARRYBOY Leasing นะครับรองรับท่านอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับปรึกษาเซลล์ทุกท่านได้เลยไม่ว่าจะเป็นเซลล์แม็กมอมพงเซลล์น้องเกตนะครับรับรองเลยนะครับว่าลูกค้าจะพบกับโปรโมชั่นที่แสนพิเศษ
แครี่บอยเรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งจองนะครับ หนึ่ง ฟรีค่าจดทะเบียนปีแรกนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท สอง เท้าช้างฟรีพิเศษ เท้าช้างคู่หน้ามูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม เราจะฟรีเต็นท์ room ด้านข้างเพิ่ม เรามีเต็นท์ room มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สี่ แถมฟรียาง บี เอฟ Goodrich เค โอ สาม นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของยาง บี เอฟ Goodrich ตัวนี้ ห้า ประตูดูดไฟฟ้านะครับ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่วันนี้จนสิ้นสุดงาน Motor Expo นะครับ ซึ่งงาน Motor Expo เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
วันนี้ Carry Boy เรามีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำกับลูกค้ารถบ้าน Carry Boy Motorhome ที่ต้องการหารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าดีๆ สักคัน เรามีส่วนลดมูลค่า สามพัน บาทกับลูกค้า Carry Boy Motorhome ทุกท่านครับ โดยเรามีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าสุดเจ๋งจากค่าย Solar อี วี มาแนะนำถึง สาม รุ่นด้วยกัน หนึ่ง รุ่น Bricks Pro สอง ที่นั่งดีไซน์ทันสมัย เท่ cool มีสไตล์ ตอบโจทย์สาย gadget ให้คุณได้เลือก accessory เสริมเพิ่มลุคให้โดดเด่นยิ่งขึ้น จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหลือเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย สอง รุ่น เอ วา Pro สอง ที่นั่ง ดีไซน์มินิทันสมัย unique ไม่ซ้ำใคร มาพร้อม accessory ที่เสริมเพื่อให้การใช้หลากหลาย จากราคาปกติ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เหลือเพียง สามหมื่นเก้าร้อย บาท สาม รุ่น Navi Pro สอง ที่นั่งสไตล์ adventure เอาใจสาย camping กับดีไซน์เฉพาะเพื่อการเดินทางทุกรูปแบบมาพร้อมกับ accessory ที่เสริมมาเพื่อให้ใช้งานได้หลากหลายตอบโจทย์คุณมากขึ้น จากราคาปกติ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หนึ่งรหัส เอ็ม เอช มีสิทธิ์แลกซื้อได้ สอง คัน โปรพิเศษถ้าติดตั้ง rack จักรยานพร้อมสกูตเตอร์โปรรุ่นใดก็ได้ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า และที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ห้า
ทำไมโปรโมชั่นมันทั้งจ้าขนาดนี้ แสบตาไปหมดแล้ว โอ้ย my god อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาที่บูธแคลิบอยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ มีเฉพาะงานนี้เท่านั้น
Carryboy, the name of quality and design.